เป็นยังไงครับ เดี๋ยว อาจจะ พี่นัท พี่นัท ช่วยหน่อย40 40 40ช่วยหน่อยว่า40มาเลยช่วยหน่อย เจ็บจากคนครับ ผู้เดียวมาครับ
เดียวนี่ละจ้า ปุ้นเอ้ยเอ้ย เออ ไอ้ปุ้นเพิ่นมาแล้วเอ้ย รับเด้อรถเพิ่นมาแล้ว
แม่ครับ
ไอ้ปุ้นไอ้ปุ้น
แม่
ไอ้ปุ้น ไอ้ปุ้นเอ้ย ไอ้ปุ้น
แม่
ตาอยู่เด้วังนึงหั่นแหละ
แม่ แม่ครับ
ไอ้ปุ้น ไอ้ปุ้นเอ้ย ไอ้ปุ้น
ตั้งแต่โดนแล้วเด้
นี่เรานั่นเลือดเราออก
แจ้งแล้วค่ะ
แจ้งแล้วเขาบอกว่าแจ้งแล้ว
ตำรวจก็แจ้งแล้วใช่ไหม
ยังไม่รู้ตำรวจไม่ได้แจ้ง
69ค่ะ
แม่นไอ้ปุ้นไอ้ปุ้นเอ้ยเพราะว่าแจ้งตำรวจมันตายไปเอ้ย
แม่ช่วยหน่อย
เอ้ยมือตาเนี่ย
เดี๋ยวแมวกันนะ
ไอ้ปุ้น ไอ้ปุ้นเอ้ย
พี่นัท
ติ๊กไปใส่เรากี้นี่โอ้ยยานมันหอดขาก่อน เอาลูกชายแล้วมาอยู่แบบนึงบักใส่หมวกกันน็อกไปใส่
มี
มันแม่มันบอกให้มันมาเอาทองมาไว้ในนี้พอแล้วนะไอ้ปวนเอ้ย ไอ้ปวน
ดูแซดให้ผมหน่อยครับ ดูแซดให้ผมดูแซดให้หน่อยครับ
อาจารย์ พูดแล้วเงี้ยว
แซด แซดพี่นัทเอาที่จับอีกอันนะ แซดต่ำ ตัวหนึ่ง
เบะออกนี้
คุณจะกลับรถตรงนี้ใช่ไหม รถคันนี้มาตรง มอเตอร์ไซค์มาตรง
ก็เพิ่งออกจากร้านผมเมื่อกี้
เออ
เขาจะไปทำงาน
แล้วเจ้าหน้าที่มาอย่างเรียกประกันหรือยังประกัน ประกันชั้น3ไม่มีเหรอ
ไม่ได้ไหม
ไม่มีเลยไม่มีสักอย่างอ่ะ มีประกันพรบเหรอ
เก็บ
เอาเรียกได้ครับประกันพรบก็เรียกได้
ว่าแน่นเนาะ
ต้องเรียกต้นก่อนต้นก่อน
เรียกร้อยเวรเรียบร้อยแล้วครับพ่อเดี๋ยวร้อยเวร
หน่อยอยู่ที่รถ
ตอนนี้เจ็บก่อน
เอาดูคนเจ็บก่อนนะเดี๋ยวเราคุยกันเด้อ
โบ๊ท คอไม่ตรง
ล็
อกโลเก็บลายมาไหม โอเคเนาะได้อยู่เนาะ โอเค
เอาแพ้ก่อนล็อกโล
หัวนอกวะ
ล็อกไว้นะครับ พร้อมนะ
เลี้ยวกลับรถกระทันหันเลย
เก็บเลยหนึ่งสอง
ที่ล็อกคอไว้เป็นหนึ่ง
รอประกันก็ได้นะ
เขาไม่มีประกันพรบไปโรงพยาบาลเลยเดี๋ยวพรบ
แค่จับกันไหม
เยี่ยมเลยไป
โมหอนเนาะ มีไฟเลี้ยวไฟไม่ ข้ามเลน ไฟไม่
ได้อยู่
ไม่ว่าจะบ่ทัน
ขอบคุณ
ไม่กด
จะเป็นอย่างเด้อเศร้าเร็วๆเด้อบ่คนเบิ่งยายเด้อ
อันทางนี้
คนเบิ่งยายเด้อ
หนึ่ง
เจ็บป่ะครับ
แขนเหรอ
เจ็บซ้ายหรือขวาเนี่ย
เจ็บก็เจ็บแขนซ้าย
เจ็บแขน
เจ็บ
แขนใส่แต่มัน
เจ็บแขนหรือเจ็บหมองว่าอะไรแม่
เจ็บนี่เจ็บแขน
เจ็บแขนแขนขยับไปเยอะเนาะ
เขาวิ่งมาทางตรง
เอ้า
ถังขยะสามทาง
พี่นัทออกมาดูพอดีเหรอ พี่นัทออกมาดูพอดีเหรอ
เออก็เห็นในไลน์แจ้งอยู่หน้าอาชาเนาะ หันไปดูฝั่งนู้นไม่มี
พี่ไหมครับพี่ ขอบคุณมากครับ